สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนสู่ช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นดาวที่เป็นที่มาของสุภาษิตนะหรือคำพังเพยนะหรือว่าคำที่พูดติดปากกันนะครับว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินนะมาจากดาวดวงนี้แหละครับก็คือมฤตยูนั่นเองนะหรือว่าหมายเลขศูนย์ครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยศูนย์จะอยู่แต่ละช่องหรือแต่ละตำแหน่งเนี่ยยาวถึงเจ็ดปีด้วยกันครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนั่นเองดาวดวงนี้สำคัญมากๆและกำลังจะย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายครับแล้วก็จะส่งผลกับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนไปรับฟังกันเลยครับก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ยผมอยากให้คุณลองเช็คดูก่อนลัคนาราศีไม่เหมือนราศีนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับเราเตรียมเครื่องมือไว้ให้คุณแล้วครับคุณสามารถที่จะเข้าไปที่ ไลน์ ครับเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับแล้วกดที่ปุ่มผูกดวงครับจากนั้นใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วใส่โค้ดสี่ห้าหกครับเพราะลัคนาราศีนั้นเนี่ยต้องได้มาจากเวลาเกิดครับไม่ได้มาจากวันที่และเดือนเกิดแบบที่เข้าใจกันทั่วไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับดาวมฤตยูย้ายเข้าตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าไปจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้าครับเข้ามาอยู่ในช่องครอบครัวครับมฤตยูเข้าครอบครัวแบบนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้นะครับใครที่กำลังเล็งนะหรือว่ากำลังวางแผนที่จะย้ายที่อยู่นะครับก็ช่วงเวลานี้แหละครับเหมาะเลยนะนะหรือว่าบางคนนะครับมีสัมผัสนะถึงอะไรบางอย่างในบ้านนะเกิดขึ้นนะครับก็ระวังเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะมีโอกาสที่จะทำให้สูญเสียทรัพย์สินได้นะหรือถ้าวิธีการแก้เคล็ดนะครับก็อาจจะไป ทำการทาสีบ้านใหม่นะหรือว่าตกแต่งภายในใหม่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับก็คือเสียเงินซะให้มันเข้าทางดาวไปนะจะได้ไม่มีปัญหาอย่างอื่นตามมาครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้ามาทีนี้เรามาเจาะลึกกันแบบเฉพาะบุคคลกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าช่องของเราเนี่ยเราเน้นแบบเฉพาะเจาะจงนะถ้าเกิดดูแบบรวมๆเหมาๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันธรรมดาไปนะครับแหมมันต้องมีแบบเจาะจงกันนิดนึงวิธีการเจาะจงเนี่ยก็คือต้องไปดูครับว่าในตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกานี้นะครับเราเนี่ยมีดาวอะไรรองรับหรือเปล่านะครับนะถ้าเรามีดาวรองรับเนี่ยเวลามฤตยูโคจรมานะครับหรือว่าศูนย์เดินเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเกิดการปะทะกันนะหรือว่าเกิดการ action กันนะศูนย์เจอกับอะไรนั่นเองนะครับเช่นถ้าศูนย์เจอกับเลขศูนย์นะสมมุติคุณมีเลขศูนย์อยู่แล้วก็ศูนย์โดนเดินเข้ามาแบบนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหมคู่ศูนย์ศูนย์เนี่ยแปลว่าคู่นักประดิษฐ์นะความหมายของมันก็คือเก็บตัวแปลว่า คุณเนี่ยหรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเก็บตัวแบบไม่อยากไปไหนเบื่อโลกนะบางคนแบบเบื่อโซเชียลเบื่อข่าวสารนะครับเบื่อสังคมนะไม่อยากที่จะไปสุงสิงวุ่นวายยุ่งกับใครนะครับนะอาจจะนอยมาหรืออะไรไม่รู้นะครับนะแต่ว่าก็คืออยากปลีกตัววิเวกนั่นเองนะแบบนั้นถ้ามีเลขหนึ่งอยู่นะก็คือศูนย์โคจรมาเจอกับหนึ่งแบบนี้เป็นศูนย์ หนึ่งนะศูนย์ หนึ่งเนี่ยตามตำราเราเรียกว่าคู่ปิดทองหลังพระนะครับก็เหมือนกันครับส่วนใหญ่แนวโน้มก็เป็นในทางแบบอยู่เงียบๆนะอันนี้ก็คือทำงานเงียบๆทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับนะ คนในครอบครัวบางคนเนี่ยมีการได้รับตำแหน่งหน้าที่นะที่ดีขึ้นนะแต่ว่าไม่อยากบอกใครหรือว่าไม่อยากบอกคนในครอบครัวหรือคุณเองเนี่ยคุณไม่อยากบอกกับพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรให้ให้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมีเลขสองนะครับก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์โคจรมาเจอสองแบบนี้คู่ศูนย์ สองคือคู่ใจอ่อนนะครับคุณก็อาจจะอยากจะอยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือนนะ ดูแลคนในบ้านก็พอไม่อยากไปไหนวุ่นวายนะครับแล้วก็อาจจะระวังนิดนึงก็คือระวังมีคนในครอบครัวเองเนี่ยนะครับมาขอความช่วยเหลือนะแล้วคุณเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใจอ่อนนะก็คือใจอ่อนนะให้ความช่วยเหลือไปนะครับซึ่งไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะครับก็ถ้าเราสามารถที่จะช่วยได้นะครับก็ควรจะช่วยนะมีคำสอนอย่างหนึ่งในศาสนาพุทธนะครับก็เป็นคำพูดของคุณพ่อนะหรือว่าบิดาของนางวิสาขานะครับได้พูดถึงธรรมะสิบประการที่ตอนนางวิสาขาเนี่ยกำลังจะแต่งงานออกเรือนนะไปเข้าเป็นลูกสะใภ้ของบ้านเศรษฐีอีกเมืองหนึ่งนะครับก็มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ให้คนที่สมควรให้คนที่ไม่สมควรให้นะครับให้คนที่ไม่สมควรให้นี่แปลว่าให้กับพี่น้องญาติของเรานะครับคือถึงแม้ว่าเขาจะไม่คืนนะหรือว่าถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเขาอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ตรงกับที่เราคิดเอาไว้นะครับแต่เราก็สมควรให้นะครับก็เป็นญาติเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ขอเพิ่มเติมตามยุคสมัยนะตามยุคสมัยนะยุคนี้เนี่ยคุณก็ให้โดยที่คุณต้องไม่เดือดร้อนนะบางคนบอกว่าโอ้ให้แล้วฉันเดือดร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มาร้องไห้ฟูมฟายที่หลังอะไรเงี้ยอันนี้นะผมเรียกว่าเราเองแหละครับที่ขาดสติใช่ไหมครับนะคือถ้าเราช่วยแล้วเราไม่เดือดร้อนเราช่วยได้ช่วยเลยครับแต่ถ้าเราช่วยแล้วแล้วเราเดือดร้อนนะครับที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับตัวผมเองเนี่ยแหละครับโดนมาก่อนแล้วนะครับนะเป็นประสบการณ์นะหลังเนี่ยเวอะหวะหมดแล้วนะครับนะก็เอามาบอกเล่าเตือนสติพวกเราแฟนๆช่องของเรากันนะครับสำหรับใครที่มีเลขสามนะครับ ศูนย์มาเจอสามแบบนี้นะครับเราเรียกว่าคู่ศูนย์ สามคือเป็นคู่เจ้าอารมณ์นะครับก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์กับคนในครอบครัวนะมันส่งผลกับข้องช่องครอบครัวแสดงว่าคุณจะมีอารมณ์กับใครก็คนในครอบครัวคุณนะครับอาจจะเป็นพี่น้องของคุณอย่างเงี้ยนะครับญาตินั่นเองนะถ้ามีเลขสี่อยู่ครับก็จะเป็นศูนย์ สี่ครับศูนย์ สี่ก็คือคู่นักสืบนะระวังในเรื่องของเรื่องที่การสื่อสารกันมีปัญหาการ คุยกันแล้วไม่เข้าใจกันนะครับหรือว่าคุยกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าเเขาเรียกว่าเข้าใจผิดกันนะก็ระวังเรื่องการสื่อสารสักนิดหนึ่งถ้าเป็นเลขห้านะครับก็จะเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์อันนี้ก็จะเป็นคู่เก่งเรื่องยากนะครับก็อาจจะมีการทำอะไรที่ไม่เหมือนปกติทั่วไปนะหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้นะครับเลขห้าเป็นเลขแห่งความรู้นะก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ในครอบครัวของเรานะก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรมากนะเพราะว่าเลขศูนย์เนี่ยเจอเลขห้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรจะออกไปในทางที่ดีนะมากกว่าทางที่เสียนะครับแล้วก็เลขหกครับถ้าเป็นศูนย์ หก หกมาศูนย์มาเจอหกแบบนี้ก็คือคู่เขาเรียกว่าคู่เงินรั่วนะก็คือหมายความว่าไงครับหมายความว่ามีการสูญเสียเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็อย่างที่ผมแนะนำไปเจอศูนย์ หกแบบนี้ในช่องครอบครัวเนี่ยตกแต่งบ้านใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีนะถ้าไม่มีไม่ต้องทำนะเดี๋ยวบอกอาจารย์แนะนำนะไปกู้ธนาคารมาทำอ๋ออย่างนั้นไม่ใช่นะครับมันนั้นขาดสตินะครับนะฟังด้วยความมีสตินะครับผมนะผมให้แก้เคล็ดเฉยๆแก้เคล็ดนะแล้วก็ถ้าเป็นเลขเจ็ดนะครับก็เป็นศูนย์ เจ็ดนะศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์อันนี้เป็นคู่วิตกกังวลครับก็ระวังความเครียดนะระวังความคิดหนักคิดมากนะนะอันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยปล่อยวางไม่ได้นะหรือว่าเกิดความเครียดซ้ำๆนะอันนี้ก็ระวังระวังนิดหนึ่งผ่อนคลายสักหน่อยนะแล้วแต่คนชอบบางคนชอบไปดูหนังฟังเพลงดื่ม เครื่องดื่มนะหมายถึงว่าดื่มในในสถานที่ที่ ไม่ได้เป็นแบบผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าดื่มของเขาเรียกอะไรน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไปผ่อนคลายบ้างนะไปร้านอาหารที่เราชอบนะครับนะหรือบางคนอาจจะไป ชอบนวดนะบางคนก็ชอบนวดผ่อนคลายนะก็ไปตามนั้นนะครับเลขแปดครับถ้าศูนย์มาเจอแปดนะศูนย์โคจรมาเจอกับแปดแบบนี้เราเรียกว่าคู่คิดการใหญ่นะก็ระวังความดื้อนะหรือระวังเรื่องของการที่ใครเตือนอะไรเราไม่ฟังนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะก็คนใกล้ชิดอ่ะนะบางทีคุยกันเนี่ยมันความเขาเรียกอะไรความให้เกียรติใช่ไหมหรือว่าความเกรงใจเนี่ยมันน้อยเพราะว่าอะไรมันเป็นคนในครอบครัวไงมันก็ไม่ต้องเกรงใจอะไรเห็นกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับนะก็เลยอาจจะทำให้เนี่ยเรื่องเหล่านี้มันลดลงนะบางทีเราก็อาจจะเผลอเลอไปบ้างนะครับอันนี้ก็ถือว่ามาเตือนสติกันสุดท้ายเลขเก้าครับศูนย์เจอเก้าแบบนี้นะครับก็คือคู่เหนือธรรมชาตินะก็อาจจะพากันทั้งครอบครัวนะเออเราไม่ได้ทำบุญกันนานแล้วไปทำบุญกันหน่อยไหมไปไหว้พระหน่อยไหมนะไป พักผ่อนนะในลักษณะเชิงธรรมะนะก็แล้วแต่อาจจะศาสนาอื่นจะเข้าโบสถ์นะครับหรือว่าจะเข้ามัสยิดอะไรก็ได้นะครับก็คือเลขเก้ามันเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไปในแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะหรืออาจจะไปในเรื่องของเทคโนโลยีเลยก็ได้นะครับเช่น มีการชักชวนกันลงทุนอะไรกันในหมู่ครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยตอนนี้เนี่ยก็คือต้องเป็นเลขเก้านี่แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความทันสมัยนะครับนะคริปโตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการเจาะลึกแบบดาวชนดาวบางคนบอกว่าไม่มีดาวทำยังไงไม่มีดาวก็จะเหมือนตอนแรกสุดที่พูดไปก็จะเป็นภาพรวมพูดไปแล้วนะครับไม่ต้องงงนะยิ่งฟังแล้วบางทีงงนะครับผมขอสรุปให้อีกนิดหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้นะครับคุณสามารถที่จะดูแบบลึกกว่านี้ได้อีกนะครับด้วยการที่คุณใช้แอปพลิเคชันทาง ไลน์ เราทำอยู่ใน ไลน์ เลยเพราะว่าคนไทยนิยมใช้ ไลน์ กันนะครับชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตวิธีการใช้ก็ง่ายมากเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับใส่ แอท ซินแส Z I N Z A E จากนั้นเนี่ยจะมีเมนูอ่านสักนิดนึงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะส่วนใหญ่ทุกคนส่วนมากอ่าส่วนมากคนอ่านแต่ส่วนน้อยไม่ได้อ่านนะครับใช้จินตนาการเยอะไปหน่อยนะก็คือแบบไม่ได้เป็นอย่างที่คิดทำยังไงฮะใจเย็นๆใจเย็นๆตั้งสติอย่าใจร้อนอ่านนิดนึงมันจะมีปุ่มเขียนว่าผูกดวงกดจากนั้นเนี่ยก็ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดอ่ะตรงนี้เน้นย้ำนะวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดใส่ให้ถูกต้องนะครับแล้วใส่แค่นี้นะไม่ต้องกังวลบางคนฟังถึงตรงนี้เนี่ยจินตนาการไปก่อนอีกแล้วอ่าแล้วสิหลอกกูเสียตังค์อะเด้ฟังดีๆดูปากผมชัดๆนะไม่มีการเสียเงินลงฟรีใส่โค้ดสี่ห้าหกจากนั้นจะได้ใช้เริ่มต้นฟรีสามสิบวันอ่าเห็นไหมมาหลอกใช้สามสิบวันหลังจากนั้นก็เก็บตังค์ฟังดีๆดูปากช้าๆอีกทีหนึ่งใช้ครบแล้วนะคุณสามารถที่จะไปกดเมนูเพิ่มวันแจกวันก็ได้นะจะแนะนำเพื่อนต่อเพื่อให้ได้วันเพิ่มมาก็ได้นะตรงนี้เสียเงินไหมยังไม่ได้เสียเงินเลยนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตีโพยตีพายไปก่อนอย่าตัดสินผมไปก่อนนะครับนะแล้วก็หลังจากใช้งานแล้วนะครับถ้าคุณแนะนำเพื่อนไปเรื่อยๆได้ครบร้อยคนมีโอกาสมาเบิกเงินกับผมด้วยนะนอกจากไม่เสียเงินแล้วยังมีโอกาสได้เงินอีกนะขอให้คุณทำความเข้าใจหน่อยนะแล้วมันจะได้เงินใช้ด้วยนะครับปัจจุบันมีคนได้เงินแล้วจากระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตจากช่อง YouTube ของเราเนี่ยแหละนะครับมีทั้งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็มีนะซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา